นี่เป็นกลุ่มที่3เมื่อกี้เราเดินมากลุ่มที่2กลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็เป็นกลุ่มที่3กลุ่มนี้จะยาวมาก เป็น จะเป็นสีสีนะ แต่ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าตรง ขอบด้านข้างเขาไม่มีผนังกั้น ดู ขึ้นไปวาดแบบ สูงมากโอ้ยมีผึ้งด้วย ผึ้งกำลังจะก่อ โอ้ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็มีเนาะ ดูยาวมาก